สวัสดีค่ะทุกคน วิธีปลูกหมากหุ่ง ปลูกหมากมะละกอบ่ให้ต้นสูงนะคะ บ่เกี่ยวกับพันธุ์เด้อพี่น้อง บ่เกี่ยวกับพันธุ์ว่าพันธุ์สูงพันธุ์ต่ำ บ่เกี่ยวจ้ะ มันเกี่ยวอยู่ตรงนี้ สิบอกให้เนี่ย หลังจากเฮาปลูกแม่นบ่ ต้นน้อยๆ นี่ ห้ามเด็ดกิ่งใบออกเด้อ ถ้าว่าเฮาเด็ดกิ่งใบออกนี่ มะละกอสิเป็นต้นสูง มันสิบ่ออกลูก มันก็สิพุ้นแหละ มันก็สิตามไปออกตรงโน้น ตรงที่มันมีกิ่งก้านมีใบพุ้นแหละเนี่ย เห็นบ่นี่ สังเกตบ่นี่ ดิฉันก็บ่ได้หักกิ่งก้านมันออก แต่ตอนนี้จะเอาออกแล้ว ตรงที่มันมีลูกนี่จะเอาออกแล้วจ้ะ แต่ว่าเราปลูกแล้วเราห้ามเด็ดกิ่ง ห้ามเอากิ่งก้านออกแบบเนี้ย ห้ามเอาออก มันก็สิได้เป็นต้นเตี้ยออกลูกตั้งแต่เนี่ยแหละ บ่ถึงเมตรซะมั้งนี่ 70 เซน 70 เซนหรือ 80 เซนก็ออกลูกแล้วนะจ๊ะ